โอเคครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมวันนี้ ในเวลาวันที่ 17 มิถุนาเวลา 20.52 นะครับ ซึ่งตอนนี้ BTC กำลังจัดโปรโมชั่นอยู่ เดี๋ยวขออนุญาต <coughs> แชร์ โปรโมชั่นอยู่ ขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่ง ขออนุญาตแชร์ไปที่ไลน์กลุ่ม ของห้อง เทรด โอเค ตอนนี้ก็ จะ มา เทรด แบบ Margin นะครับ ตอนนี้ก็ ราคา BTC กำลังแจกโปรโมชั่นอยู่ ก็คือ จากราคาที่อยู่ประมาณ 9,500 ตอนนี้ก็ ลดลงมาอยู่ที่ 9,450 ประมาณนี้ แล้วทีนี้ ตัวที่ผมจะมา แนะนำวันนี้ก็คือ การเทรด Margin Long แล้วก็ Short เหรียญเล็กนะครับ เหรียญเล็ก ซึ่งตรงนี้ จะมีเหรียญที่ผมถือไว้ก็คือเหรียญ เวท ตัวนี้เวทคู่กับ BTC ตัวนี้จะเป็น X5 ตัวนี้จะเป็น X5 ซึ่ง ในพอร์ตเนี้ยผมยังไม่ได้แบบเปิด Account ในการ เทรด Margin ก็ถ้าสำหรับคนที่มาใหม่เนี่ย ยังไม่เคยเทรด Margin เลย ก็คือ มาที่หน้าของ Margin ตรงนี้นะครับ จาก Spot เปลี่ยนมาเป็น Margin ตรงนี้ข้างบน ตรงนี้นะฮะ ข้างบนตรงนี้จะปกติแล้วเราจะใช้เทรดทั่วไปเนี่ย มันจะเป็นการเทรดแบบ Spot แต่ว่าถ้าเทรด Margin เนี่ย มันจะเป็นการ ให้เรายืมเหรียญ ได้ มันจะมี ถ้าเราดูเนี่ย มันจะมีคูณ 5 คูณ 5 คูณ 3 คูณ 3 ซึ่งเดี๋ยวผม จะเปิดเทรด คู่เวท แล้วก็เลือก Margin <coughs> เลือก Margin นะครับ อันนี้คูณ5ได้แล้ว ผม หาเหรียญเล็กที่จะ short ก่อนดีกว่า เหรียญเล็กที่จะ short เพราะว่าบางคนเปิดพอร์ต margin แล้วทำยังไงต่อบางคนอาจจะยังไม่รู้ ว่าทำไงถึงจะเอาเหรียญมา short มาซื้อมาเทรดได้ เหรียญที่น่าสนใจตอนนี้ ผมดูเชงก่อนดีกว่า RVN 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 น่า short ไหมเอ่ย RVN RVN ไม่น่า short เพราะว่าราคาเหรียญลงแล้ว RVN เสียดาย เดี๋ยวผมจะมาดู เหรียญที่ยังไม่ได้เปิด แล้วก็ผมก็จะเปิดให้ดูเลยก็คือ เหรียญอันนี้แล้วกัน เหรียญ Algo BTC นะครับ เหรียญตัวนี้ ตอนนี้ผมจะทำการ ลองก็คือการ buy นะครับ การ buy <coughs> ซึ่ง คือถ้าเรายังไม่ได้เปิดคู่เหรียญที่ใช้สำหรับเทรด margin เนี่ย มัน จะ ยังไม่มี เหรียญให้เราใช้ นะครับ ตรงนี้ BTC ตรงนี้ BTC ตรงนี้เรายังไม่มี แล้วก็มาที่ port margin margin มันก็จะถามว่าอ๋อเหรียญตัวนี้นะ ให้ สามารถ margin leverage ที่ 3x ก็คือเราสามารถ ยืมได้ 3 เท่า ของจำนวนเหรียญที่มีอยู่ ตอนนี้ ผมมองดูกราฟแล้ว เดี๋ยวผมดูกราฟแบบกว้างๆก่อน ดูกราฟแบบกว้างๆก่อนว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลง พี่ว่าเป็น D1 Algo เหรียญ Algo ตัวนี้ มีโอกาสลง เหรียญ Algo ตัวนี้มีโอกาสลงนะครับ ผมก็จะ short เลยละกัน ก็คือเปิด Margin Account เสร็จปุ๊บ พอเปิด Margin Account เสร็จแล้วเนี่ย ผมยังไม่มีเหรียญเลย ไม่มีเหรียญ ทั้ง Algo ทั้ง BTC ผมก็จะทำการ transfer Transfer มันก็จะมีให้เลือก transfer เป็นคู่เหรียญนะครับ ถ้าเรา มี BTC แล้วก็ transfer BTC เข้ามา มี Algo แล้วก็ Algo เข้ามา อ๋อเหรียญ BTC ผมอยู่ในพอร์ต X5 หมดเลย พอร์ต X5 ถ้าพอร์ต X5 ผมมาดู ที่ คือ เราต้อง transfer BTC เข้ามานะครับ อย่างเช่น เดี๋ยวผมดูก่อนว่า อย่าง BNB ผมมีเหรียญ BNB อยู่ เมื่อกี้หลุดนะครับ เดี๋ยวเอาใหม่อีกทีนึงก่อน ก็คือ ตอนนี้ของผมเนี่ย ยังไม่มี BTC ที่อยู่ในพอร์ต spot ยังไม่มี BTC ที่อยู่ในพอร์ต spot แต่ว่าผมจะเทรด ใช้ BNB อยู่เนี้ยประมาณ 0 จุด เอ้ยแบบ มี BNB อยู่ประมาณ1เหรียญนะครับ 1.09 1.09 ผมจะเอามาแลกเทรดแลกเป็น BTC สักครึ่งหนึ่งแล้วกัน สัก 0.5 0.5 ก็จะได้ 0.88 BTC น้อยไปนิดหนึ่งขอสัก 0.11 แล้วกัน ผมจะเลือก Sell by Market ไปเลย 0.6 หรอ Sell โอเค เรียบร้อย ตอนนี้ผมก็จะมี BTC อยู่ใน พอร์ต Wallet เรียบร้อยแล้ว ทั้งหมดได้ทั้งหมด 0.001044 BTC นะครับ แล้วทีนี้เราจะทำยังไงเอ่ย ถ้า เรามาหาเหรียญที่ เราจะ short กันก่อนเลย เหรียญที่ผมเล็งไว้ว่าจะ short ก็คือเหรียญ Argo BTC ตรงนี้นะครับ Argo BTC Argo BTC ตอนนี้ volume รวมอยู่ที่130 133 BTC ใน 24 ชั่วโมงนี้ พอเรามาที่ BTC เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย เราก็ มาเลือก Margin เหรียญ Argo BTC นะครับ เลือก พอมาที่ Margin เสร็จปุ๊บ เราก็เลือก Transfer เข้ามา Transfer เนี่ย ผมจะเลือก Transfer ถ้าสมมุติว่า เราจะ short ใช่ไหมฮะ เราจะ short เราก็เดี๋ยว ทำการซื้อเหรียญด้วย BTC ก่อน BTC อยู่ในราคานี้ 2470 นะครับ 2470 ผมเลือก Market ไปเลย แล้วก็ซื้อจำนวนสักประมาณ 25% ก่อน 25% จะได้ 11 Argo นะครับ แล้วก็ผมก็กด Buy Argo เรียบร้อย ผมก็มี Argo จำนวน 11 เหรียญเรียบร้อยแล้ว พอ Argo 11 เหรียญ ผมมาเลือก Margin ตอนนี้ผมจะสามารถ ยืม Argo ได้ 3 เท่านะครับ ในการ short Margo เนี่ย ก็คือผมก็จะ transfer Argo เข้ามา 11 เหรียญเลย confirm เสร็จปุ๊บ transfer complete แล้วทีนี้ เพื่อมัน ลงอีกล่ะ ผมก็จะเลือก transfer BTC เข้ามาด้วย transfer เข้ามาสักประมาณ 50% confirm confirm เสร็จ นะครับ ตรงเนี้ย ผม transfer เข้ามา 0.00038 ใช่ไหมครับ ถ้า เราจะ ใช้โหมด margin เนี่ย ให้เรามาที่โหมด borrow จำนวนเหรียญมันก็จะเพิ่มขึ้นมา ทีนี้ ถ้าเราจะ short เราก็คือมา sell เลือก sell จากปกติ 11 เหรียญเนี่ย ผมได้ ทั้งหมด 64 เหรียญ 64 เหรียญ ผมเลือกขายแบบ Market ไปเลย ขาย Market เพราะว่าผมมองว่ามันจะลงนะครับ มองว่ามันจะลง ผมเลือกขายสัก ดีดขึ้นไปพอดีเลย ดีดขึ้นไปอีกดีด สัก 20 อาโก้แล้วกัน ราคากำลังดีดพอดี เดี๋ยวผมดู time frame H1 ก่อน เกิดอะไรขึ้น ทำไมราคามันดีดจัง โอเค เตรียมตัว short พอดีเลย เพราะว่าเจ้ากำลังปั่นเหรียญขึ้น ผมซื้อถูกนะครับ ผมซื้อถูก เหรียญมาถูกมากเลยตอนนี้ ผมซื้อเหรียญมาค่อนข้างถูกมากเลย ผมตั้งขายแบบ limit แล้วกันอยู่ที่ราคา 2600 จำนวน 20 อาโก้นะครับ กด sell margin ไปเลย โอเค กด sell การ sell ก็คือการ short นะครับ การ sell ก็คือการ short พอมันมาถึง ผมคาดว่าพอมันมาถึง 2600 เนี่ย มันจะ ติดราคาตรงนี้ ราคาตรงนี้ ติดราคาตรงนี้ เดี๋ยวผมจะ short เพิ่มแบบ market อีกสักหนึ่ง อีกสักหน่อยหนึ่ง ให้ราคามันดีดขึ้นไปสักหน่อยหนึ่งก่อน ขอดู เพราะว่าต้อง เร็วนิดนึงนะครับ ในการ short โอเค เอาราคานี้แล้วกัน เพราะว่าผม short ไปเรียบร้อยแล้ว ปั๊บ เพราะใน 5 นาทีเนี่ย มันมีการดีดตัวขึ้นไป ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว ดูแบบ 1 ชั่วโมงเนี่ย เราจะเห็นค่อนข้างชัดเจนเลยว่า ราคามัน สูงมากเลยนะ <coughs> ตรงนี้ผมก็จะมีออเดอร์อีกหนึ่งไม้นะครับ ที่ 9600 เอาไปไหนละ Trade History ผมเลือก sell แบบ limit short จำนวน 20 sell เพราะว่า คือเรายืมมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะฮะ ทำไม ออเดอร์มันไม่ขึ้น ขอรี แป๊บหนึ่งก่อน refresh หน้าจอแป๊บหนึ่งก่อน อ๋อ มาแล้ว 2 ออเดอร์เลย โอเค ยกเลิกออเดอร์หนึ่งไปก่อน ก็คือการ short เนี่ย เราไม่ควรที่จะ วางออเดอร์ทั้งหมดทีเดียวที่เรามีนะครับ เราควรที่จะแบ่งไม้ ให้ มันแบบ มีโอกาสทำราคาได้หลายๆช่วงราคา หลายๆช่วงราคา ตอนนี้คู่นี้ผม short ไปที่ 2547 2547 ขอดูแบบ 5 นาทีหน่อยเกิดอะไรขึ้นเอ่ย 5 นาทีเนี้ยเหรียญยังขึ้นอยู่ 2547 5 นาทีแท่งที่2 2545 2562เหรอ 2562 อีก 20 เหรียญ สัก 10 เหรียญแล้วกัน เพราะว่าผมเดี๋ยวจะเก็บเหรียญไว้สักหน่อยนึง โอเค วางไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็มาดูครับว่า ราคามันจะขึ้นไปถึง ตรงนี้ไหม เพราะว่า ถ้า ดูแล้วก็คือ ออกจาก 160 BTC ตอนนี้วอลลุ่มขึ้นมาถึง 200 BTC นะครับ เจอเหรียญพุ่งพอดีเลย ก็ ถ้าเป็นการลองเราก็แค่ทำตรงกันข้ามกันนะครับ ก็คือเรา เลือก buy แล้วก็เลือก transfer BTC เข้ามาหรือว่าเหรียญดอลลาร์เข้ามา เพื่อที่จะซื้อถูกไปขายแพง พอขายแพงเสร็จปุ๊บ เราก็จะได้BTC หรือว่าดอลลาร์โทเค็นเนี่ยกลับคืนมา แล้วก็เอาดอลลาร์โทเค็นที่เราไปขายได้ตรงนี้มาคืนให้กับที่เรายืมมา ส่วนที่เหลือจากการยืมมาเนี่ยเราก็จะได้เป็นกำไรของเรา อันนี้ก็คือการเทรด Margin นะครับ การเทรดแบบ Margin เพราะว่าข้อดีของ Margin ก็คือว่าถ้าสมมติว่าเราแบบเทรดทีเดียวก้อนเดียวหมดเลยเนี่ย ไม้เดียวแบบเต็มเต็มไม้เลยเนี่ย ถ้าราคามันไปถึงจุดที่เราขายแล้ว แล้วมันไม่ลงมา แล้วมันไม่ลงมา มันขึ้นไปอีก มันขึ้นไปอีก เราก็ไม่สามารถที่จะขายได้ เราก็จะกลายเป็นว่า